นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องแรงพิศวาสตอนที่1เหงาโว้ย วินเซนต์บ่นออกมาต่อหน้าลูกน้องสองคนของเขา ทอมและหลุย มือขวาและมือซ้ายคนสนิทของเขา ต่างมองหน้ากันอย่างเข้าอกเข้าใจเจ้านายหนุ่มสุดหล่อวัย 33 ปี เจ้านายของพวกเขาต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำอยู่กับกองเอกสารทั้งวัน ทั้งงานของตัวเองและงานของบิดาที่เป็นมรดกตกทอดมาถึงเจ้านายหนุ่มของพวกเขาอีกที บิดาของเขาเพิ่งเสียไปเมื่อปีก่อนด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ส่วนมารดาชาวญี่ปุ่นก็เพิ่งจะเสียไปเมื่อ6 เดือนก่อน ด้วยภาวะมะเร็งในสมอง ทำให้คนเป็นลูกต้องทำงานชนิดหามรุ่งหามค่ำ แค่งานจากที่เดียวยังพอว่ายังต้องพบลูกค้ามากหน้าหลายตา และสังคมจอมปลอมในสังคมไฮโซ แต่สิ่งที่เจ้านายลูกครึ่งไม่เคยขาดนั้นก็คือเรื่องผู้หญิง นายอยากไปดื่มไหมครับ ทอมเสนอพลางยิ้มให้เจ้านาย ได้ข่าวว่าที่ผับมีสาวๆมาเพียบ ทอมหนุ่มไทยหันไปพยักพเยิดกับหนุ่มลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส หลุยส่งยิ้มมีเลสไน อ๋อ ที่ผับของลุงชอนใช่ไหม ลุงชอนที่หลุยพูดถึงนั้นก็คือคนเก่าคนแก่ในตระกูลของวินเซนต์นั่นเอง พอพ่อของเขาตาย ลุงชอนก็เลยอยากจะทำธุรกิจของตัวเองบ้าง วินเซนต์จึงให้เงินไปมากพอควร พอได้ข่าวอีกทีลุงชอนก็ไปเปิดผับ มีสาวๆล้อมหน้าล้อมหลัง พอวินเซนต์ได้ยินอย่างนั้นก็ยิ้มตามลูกน้องทั้งสองของเขาอย่างชอบใจ น่าสนุกดีว่ะ ก็ดีเหมือนกัน ฉันไม่อยากกลับบ้าน หนุ่มหล่อพูดไปเบะปากไป เมื่อคิดถึงคฤหาสน์ของเขากับเมียที่แสนจืดชืด ลูกน้องสองคนต่างไม่พูดอะไร เมื่อเจ้านายหนุ่มจะว่าอย่างไร ก็ว่าตามกัน ในที่สุดทั้งสามก็พากันมาถึงผับของลุงชอน เมื่อรู้ว่าวินเซนต์จะมา ลุงชอนก็รีบจัดหาโต๊ะมุมที่เห็นหน้าเวทีอย่างชัดเจนที่สุด และหาสาวๆมาบริการชงเหล้าให้อดีตเจ้านายอย่างดีที่สุดเช่นกัน ยินดีที่สุดเลยครับ คุณวิน ที่ผมมีโอกาสได้ต้อนรับคุณ ลุงชอนพูดอย่างตื่นเต้น เอ้า สาวๆ ดูแลเจ้านายของลุงหน่อยสิจ๊ะ สาวๆในชุดเดรสรัดรูป หน้าตาสะสวยกุลีกุจอทำตามคำสั่งของเจ้าของผับอย่างไม่มีใครรังเกียจรังงอน เพราะชายหนุ่มคนนี้ทั้งหล่อทั้งสมาร์ท ท่าทางจะเงินหนา เรียกคุณวินคะ คุณวินขา เอาใจเขาอย่างสารพัด วินเซนต์พออกพอใจ พอจะคลายความเหงาไปได้บ้าง เมื่อมีสาวๆสวยๆเข้ามาล้อมหน้าล้อมหลัง เขาหันไปยิ้มให้ทอมและหลุย ที่พอจะได้รับอานิสงส์ไปด้วย วินเซนต์ดื่มไปเยอะพอควร พอได้กึ่มๆเพลงจังหวะเร้าใจ สร้างแสงสีก็ค่อยๆแปรเปลี่ยน มีเสียงประกาศจากดีเจคนดังว่าจะมีสาวสวยออกมาเต้นโชว์หน้าเวที ขณะนั้นวินเซนต์ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็แค่สาวๆนุ่งน้อยห่มน้อยที่ออกมาเต้นโชว์ตัวยั่วยวนเพียงเท่านั้น แสงสีเปลี่ยนไป แสงสปอตไลท์จงใจส่องลงบนเวที จังหวะเพลงเปลี่ยนไปแล้ว วินเซนต์มองไปทางเวทีที่มีการปล่อยไดไอซ์และแสงไฟสีชมพูนวลตา บรรดาสาวๆในชุดนางแมวยั่วสวาทสีดำออกมาเต้นโยกย้าย ส่ายสะโพก สาวทุกคนสวมหน้ากากหนังมันครึ่งใบหน้า เต้นเซ็กซี่ยั่วยวนจนวินเซนต์ยิ้มอย่างพออกพอใจ นานๆทีจะได้เห็นอะไรที่สบายตาเช่นนี้เสียที ทุกคนมองมาที่เขาตามคำสั่งของลุงชอน เพราะเสือเฒ่าอยากเอาใจอดีตเจ้านาย และเขาก็ไม่รอช้ากระซิบบอกสาวข้างกายว่าเขาต้องการพบกับชอน สาวนางนั้นก็รีบทำตามคำสั่ง จบเพลงบรรดาสาวๆต่างหยุดค้างอยู่กับที่ เพลงบนเวทีก็เปลี่ยนไปกลายเป็นจังหวะใสๆสไตล์เกาหลี ม่านถูกปิดลงและเปิด ในไม่กี่นาทีต่อมา ปรากฏร่างสาวงามผมยาว ดวงตากลมโต ริมฝีปากอวบอิ่มสีชมพูกลีบบัวมันวาว กับชุดขนแมวฟูฟ่อง แต่กางเกงของเธอรัดรูปสั้นกุด เอวคอดทรงเอสสะดือสวย ช่วงขาเรียวยาวเพรียว แมวน้อยตัวนั้นทำให้วินเซนต์ถึงกับตกตะลึงตาค้าง เธอออกมาเต้นน่ารักตามจังหวะเพลงเกาหลี ราชสีห์หนุ่มคำรามในลำคอ เขาอยากขย้ำแมวน้อยขนฟูตัวนั้นเหลือเกิน เจ้าหล่อนโยกย้ายส่ายสะโพกบนศีรษะของเธอมีที่คาดผมเป็นหูแมวสามเหลี่ยม ที่ก้นมีหางยาว ลูบไล้ขนฟูนุ่มๆ ครู่เดียวเธอก็หันมาขยิบตาส่งให้กับวินเซนต์อย่างจงใจตามคำสั่ง พร้อมรอยยิ้มที่เห็นลักยิ้มบนแก้มยุยๆที่ช่างน่าฟัด โอ้ พระเจ้า สาบานได้ เขาตื่นตัวอย่างเต็มที่ จ้องมองแมวน้อยชนิดอ้าปากค้าง วินเซนต์สาบานกับตัวเอง ตั้งแต่เกิดมา30กว่าปี เขาไม่เคยพบเจอสาวที่ไหน น่ารัก น่ากินเท่านี้มาก่อนเลยในชีวิต เขาเอาแต่จ้องแม่แมวน้อยตัวนั้นราวกับถูกเวทมนต์สะกด กระทั่งสาวน้อยปล่อยไม้เด็ด เมื่อสาวๆที่เต้นอยู่ข้างๆ ถอดชุดขนฟูของเธอออก จนเห็นเกาะอกสีชมพูรูปหัวใจ พร้อมกับอกฟูๆล้นๆน่ามอง สาวน้อยจิกสายตาเรียกบรรดาหนุ่มๆ ที่ต่างตกตะลึงตาค้างมองเธอเป็นตาเดียว เธอทำท่าน้องเหมียวอ้อนสวาท กำมือน้อยๆข้างแก้มนุ่มๆที่เธออมลมจนป่อง ส่งสายตากลมโตอย่างว้าวอนมาทางเขาอย่างจงใจ ขยิบตานิดๆ อมยิ้มหน่อยๆ วินเซนต์ ใจกระตุก สาบานเถอะว่าแมวน้อยตัวนี้จะต้องเป็นของเขา เธอต้องเป็นของเขาเท่านั้น ใครก็ห้ามมาแย่งจากเขาเด็ดขาด เพลงจบลงอย่างน่าเสียดาย แมวน้อยยังคงส่งจูบให้ทุกคนก่อนที่เธอจะโบกมือลาลงจากเวที แม้จะมีชายหนุ่มบางส่วนถึงขั้นเดินตามเธอไป สนุกไหมครับเจ้านาย ชอนถามวินเซนต์ด้วยรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจทว่า ดูเหมือนตอนนี้วินเซนต์จะล่องลอยไปกับแมวน้อยตัวนั้นเสียแล้ว เขานิ่งอึ้งไม่ได้ตอบ มันทำให้ทุกคนต่างประหลาดใจ คุณวินครับ คุณวิน ลุงชอนเรียกอีกครั้ง เขาหันมามองลุงชอนและออกคำสั่ง เธอคนนั้น อะไรนะครับ ลุงชอนพยายามเงี่ยหูฟัง เพราะคำพูดที่หลุดออกมาจากปากของเจ้านายหนุ่ม ช่างเบาราวกับเขายังติดอยู่ในห้วงแห่งความฝัน ไปเถอะ ไปพาเธอมาพบกับฉันเดี๋ยวนี้ เขาแทบจะคำรามออกมา หนูนิดน่ะเหรอครับ เสียใจด้วยนะครับ เธอรับงานเต้นเพียงอย่างเดียว จบแล้วนะคะ แรงพิศวาส อันนี้เป็นตอนที่1เนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ แล้วก็ ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ถ้าใครถามว่า เรื่องนี้มีกี่ตอนตาตอบไม่ได้นะคะ เพราะเพิ่งเขียนเนาะ อย่างที่บอกตาเขียนวันต่อวันนะคะ ก็เป็นอย่างนี้แหละ เท่าที่มีโอกาสนะคะ ฝากติดตามต่อด้วย ฝากชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ